อ่ะน้องแป้ง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จ้า มาทำไมลูกวันนี้มาทำไม เข้ามาดูพวกหนูแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ
วันนี้ตาพามานอนกับป้าค่ะ
เอ้วันนั้นทุกวันเนาะ
ใช่ค่ะ
ตอนเย็นป้าตาจะมาส่งทุกวัน เอฟ ซี บอกว่าอยากเห็นน้องแป้ง <laughs> แป้งคนสวยเอ้ยเก่งนะเนี่ยหลานสาวเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เก่งมากเลยรู้จักเล่นกล้องรู้จักคุยนะเนี่ย เก่งมากเลยเดี๋ยวน้องแป้งทำช่องไหม
อยากทำอยู่ค่ะ
ทำช่องไหม อยากทำใช่ไหมเดี๋ยวเผื่อมี เอฟซี
ใช่
เออมาอยู่กับป้าแล้วก็เดี๋ยวมาถ่ายคลิปน้องๆนี่แหละก็มีน้องแป้งด้วยเนาะ
ค่ะ
เออตอนเย็นน้องแป้งก็จะเลิกโรงเรียนมาแล้วก็จะมานอนกับป้าทุกวันนะคะ ตอนเช้าตาก็จะมารับไปโรงเรียน แล้วมีรถตู้มารับนะคะ แล้วก็ตอนเย็นก็จะมานอนกับป้า แล้วก็มีพี่เคนนะคะ มานอนกันแต่น้องแป้งนอนกับป้า ส่วนพี่เคนก็จะนอนอีกห้องนึง <laughs> เด็กๆกันเด็กๆดีใจ ดีใจ เอ๊น้องแป้ง น้องแป้งอายุเท่าไหร่ละ
อายุสิบหกปีค่ะ
สิบหกปีแล้วนะคะ เป็นสาวแล้วเนี่ย
สิบสี่ปี
หึ
เอ๊ะตานึกว่าหลานสิบสี่ปี
อยู่มาซีแล้ว
<laughs> มสี่แล้วตา
<laughs>
เออ ตามสี่แล้ว
มสี่ก็ต้องสิบหกปี
เออ
แม่น
แต่ถ้าว่ามันหลานสาวของเลยฮอดสิบสิบสิบสี่ปี
เขาตานึกว่าหลานยังเล็กอยู่
ก็เลย ขายบัตร
<laughs> หลานโตแล้วเป็นสาวแล้วนะน้องแป้งเนาะ ไหนดูซิดูหน้าตาที่สวยๆเนี่ยสวยนะเนี่ย
สวัสดีค่ะ
เล่นกล้องเป็นด้วยนะ เก่งมากเลยหลานสาวก็จะได้เห็นน้องแป้งอยู่บ่อยๆนะคะ ต่อไปนี้นะ เดี๋ยวจะถ่ายน้องแป้งบ่อยๆ โอ้ยดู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  ดูนะคะ มีรถ แล้วมีหมาผ่านไปแล้วบ้านเรานี่เห่ากันหมดเลยเนี่ยเจ้าเขี้ยวจี้ เจ้าเอ้ยข้าวกีข้าวกี้ ข้าวจีด้วยสามใบเถาปีโป้นี่เต็มหมดเลย บ้านแม่เกียงคึกคืนนะคะ กลางคืนนี่คึกคืนมากเลย เด็กๆมาอยู่กันเต็มไปหมดเลย
เอ้ ยอย่าจังได๋ล่ะสิ
เด็กๆพี่เคนพาเพื่อนๆมาอยู่กันเต็มเลยคึกคืน
ตอนนั้น หนาวขนาด
อ่าหก มาแล้ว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  <laughs> มาแล้ว
น้องชื่อ
<laughs> เจ้าสามใบเถา
ซื้ออะไรเนี่ย
<laughs> เจ้าหยอง
อย่าหยองอย่าหยอง
หยอง
หยอง
ว้าย เปียก
หยอง
<laughs>
หยองตีหยองกูจัก
เขาจีเขาจีมาแล้วเขาจีมาแล้วอิจฉาตัวอิจฉาเขาจีเขาจีอิจฉา
ตีหยองกูจักเออ ตี
<laughs> มีโป้มาแล้วมีโป้ตัวอิจฉามาแล้ว
ตีหยองกูจัก
โป้มาแล้วโป้อิจฉามาแล้ว
ตีหยองกูจักตีหยองกูจักมา
เออ
น้องหนอ อันนี้น้อง
หยองหยอง
หยองหยอง
ยัง
อันนี้ใบเตย
ไปเตยไปเตยมาเนี่ยเตย
เตย ไปเตยไปเตย
เออ
<laughs> เตย
ไปเลย
นี่พี่เคนนอนห้องนี้นะคะพี่เคนอยู่ห้องนี้
เอา
ฉันก็ซุกซิกนี่ก็ได้
<laughs> โอ้ยเก่งจังเลยลูก เก็บขยะให้ป้า ดู เอา เตยช้างหยองอยู่ไหน มานี่ มาช่วยพี่ พี่แป้งมาเร็วมา เร็วๆมาเลยมาเลย มา <laughs> มาช่วยพี่แป้งเร็ว เอ้ย ดูน่ะ เก็บขยะให้ป้านะคะ เก่งมากๆเลย
เสียงเข้ากันบ่แล้วบ่แล้วบ่แล้วแต่เลยขึ้นกันบ่เข้าแต่เลย
<laughs>
ระยะเขามาเก็บ
อันนี้เป็นไฟโซลาร์เซลล์นะคะ แม่เกียงได้สั่งมาถวายวัดอีกสอง สองอันนะคะ ไฟโซลาร์เซลล์น่าจะพอก่อนแล้วนะคะ พอก่อนแล้วนะคะ เพราะว่าทำอย่างอื่นก่อนนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น เป็นกลดนะคะ กลดเวลาพระไปธุดงค์หรือว่าเนี่ยค่ะ กลดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวค่อยพรุ่งนี้ไปถ่ายวัดถวายวัดเดี๋ยวแม่เกียงจะถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ เอ่อเป็นกลดนะคะสามอันนะคะ เป็นมาจากป้าตุ๊กและครอบครัวป้าตุ๊กนะคะ ได้ร่วม ถวายกลดนะคะ เพราะว่าพระเนี่ย ไว้นั่งสมาธิ นั่งสวดมนต์ที่ที่วัดก็ได้นะคะ เพราะว่าที่วัดยุงเยอะนะคะ กลดทั้งหมดเนี่ยป้าตุ๊กเนี่ยถวายมาเอามาถวายพระเนี่ย ห้าอันนะคะห้าอัน แต่ตอนนี้มาก่อนสามอันแล้วนะคะ ก็ยังเหลืออีกสองอันนะคะแม่เกียงก็ขออนุโมทนากับป้าตุ๊กด้วยนะคะ และ ญาติๆของป้าตุ๊กด้วยนะคะกราบอนุโมทนาด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็อนุโมทนากับ เอฟ ซี ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ ได้ให้แม่เกียงได้เป็นสะพานบุญ ซื้อไฟโซลาร์เซลล์นะคะ อันนี้ก็ก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่เกียงไปทำอย่างอื่นต่อก่อนนะคะ เพราะว่าจะต้องทำ หางวัดให้เสร็จก่อนนะคะ และอันนี้เป็นแผ่นลับเล็บนะคะ แผ่นลับเล็บให้กับข้าวสวยข้าวใหม่นะคะ ไว้ให้ยืนด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้ที่ฉีดสีนะคะ ที่ฉีดฉีดสีนะคะ จากคุณตาคุณยายนะคะ คุณหมอและภรรยาท่านนะคะ ได้ส่งที่ลับเล็บให้กับข้าวสวยข้าวใหม่นะคะ ไว้ยืนด้วยนะคะ แล้วก็ที่ฉีดสีเนี่ยค่ะ ตอนแรกเนี่ยที่ฉีดสีเนี่ยทางคุณหมอเนี่ยจะส่งไปทางวัดนะคะ ทีเนี้ยทางวัดบอกว่าต้องใช้ใช้เครื่องที่มันใหญ่กว่านี้ เพราะว่าจะต้องฉีดสีพระนะคะ จะได้ละเอียดกว่านี้นะคะ ก็เลยเครื่องนี้ก็เลยแม่เกียงต้องเก็บไว้เองนะคะ ไว้ให้พี่เคนไว้ใช้เวลาทาสีบ้านแม่เกียงอะไรพวกนี้นะคะแม่เกียงต้องกราบขอบคุณคุณหมอและภรรยาท่านมากๆเลยนะคะ ที่ เมตตาแล้วก็ได้ก็ท่านก็ได้ร่วมอนุโมทนา สาธุซื้อซื้อเครื่องฉีดสีใหม่นะคะ ก็ได้โอนเงินมาให้แม่เกียง สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ เพื่อให้ทางวัดซื้อเครื่องฉีดสีใหม่นะคะ ที่ใหญ่กว่าเดิมและฉีดสีได้ได้ละเอียดกว่าเดิมนะคะแม่เกียงต้องกราบอนุโมทนาสาธุกับ คุณหมอและภรรยาท่านมากๆเลยนะคะ ขอให้ท่านและครอบครัวมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ และขอให้ป้าตุ๊กและญาติๆของป้าตุ๊กและครอบครัวป้าตุ๊กมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ แล้วก็ขอให้ เอฟ ซี แม่เกียงทุกทุกท่านที่ให้แม่เกียงเป็นสะพานบุญมีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดไปนะคะ ข้าวจี ข้าวเอ้ย ใช่โอ้ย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  โอ้โหกระโดดสูงมาเลยพี่ป้อ กระโดดสูงมาเลย กระโดดสูงมาเลยโอ้โหโอ้โห <laughs> สมาชิกเยอะมากเลย <laughs> เยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันปีโป้มีความสุขมากเลยนะคะปีโป้มีความสุขมากๆเลย <laughs> วันนี้วันนี้เอ่อพี่เกียงก็ได้คุยกับคุณเอกสิทธิ์นะคะคุณเอกสิทธิ์เล่าเรื่อง เอ่อแมวแมววัดน่าสงสารมากๆเลยนะคะคุณเอกสิทธิ์บอกว่าแมววัดเนี่ยที่คุณเอกสิทธิ์ไปดูเนี่ย เยอะมากเลยนะคะคุณเอกสิทธิ์ก็รับผิดชอบดูแลแมวจรอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ คุณเอกสิทธิ์ที่เอฟซีบอกว่าคุณเอกสิทธิ์อ่ะเอ่อไม่ได้เดี๋ยวนี้ไม่เห็นคุณเอกสิทธิ์ส่งของมาให้แม่เกียงว่างั้นนะคะคุณเอกสิทธิ์ท่านมีความรับผิดชอบอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ท่านแอบส่งให้กับช่องโน้นช่องนี้อยู่นะคะแต่ว่าท่านก็ดูแลแมวจรเยอะแยะอีกมากมายนะคะแล้วก็ ของแม่เกียงเนี่ยท่านมองแล้วว่าแม่เกียงเนี่ยมีผู้ใหญ่ใจดีเมตตาอยู่นะคะท่านก็เลยไม่ได้มาทางช่วยทางแม่เกียงนะคะแม่เกียงก็ ดีใจนะคะที่คุณเอกสิทธิ์ท่านก็ยังแบบว่าท่านมีเมตตาช่วยเหลืออีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะท่านไม่ได้ช่วยเฉพาะแม่กิ่งแม่เกียงนะคะท่านช่วยอีกหลายๆช่องเลยนะคะช่อง ช่องแม่วาช่องนาช่องอะไรพวกนี้ช่องถุงทองอะไรเงี้ยท่านก็ช่วยอยู่นะคะคุณเอกสิทธิ์อ่ะ คุณเอกสิทธิ์กับแม่เกียงนี่คือเหมือนพี่น้องกันเลยนะคะพวกเราจะอยู่กันเหมือนพี่น้องนะคะมีอะไรก็เล่าสู่กันฟังคุยให้กันฟังนะคะคุณเอกสิทธิ์นี่ท่านจะเป็นทนายนะคะคุณเอกสิทธิ์เป็นทนายก็มีอะไรแม่เกียงก็จะปรึกษาท่านตลอดนะคะ ก็อย่างที่แม่เกียงเจอปัญหาตอนนี้ก็คุยกับท่านอยู่นะคะท่านก็ให้คำปรึกษาแม่เกียงดีมากๆเลยนะคะแล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านที่ให้คำปรึกษาแม่นะคะก็ไม่มีอะไรที่ น่ากลัวนะคะเพราะว่าแต่ก็คือไม่มีใครทำเราได้หรอกค่ะช่อง YouTube ของเราไม่มีใครปิดเราได้เพราะว่าเอ่อ เอฟ ซี ก็หลายๆท่านก็บอกว่า เอ่อ YouTube อ่ะเข้าระดับนี้ เป็นไปไม่ได้ที่ใครใครต่อใครมาปิดจะไม่ปิดช่องเราได้เป็นไปไม่ได้นะคะเป็นไปไม่ได้ ก็ แม่เกียงต้องขอบคุณ เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะคะที่คอยเป็นห่วงแม่เกียงนะคะคอย โทรถามคอยโทรมาคุยคอยทักมาหานะคะ แต่ก็ เอ่อทุกคนก็เป็นห่วงแม่เกียงแล้วนะก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ จอมแสบทั้งหลาย <laughs> ซนจริงๆ ดื้อจริงๆ <laughs> ดื้อมาก <laughs>